สวัสดีค่ะเช้านี้วันที่ 10 ตุลาคม 2565 ค่ะ มาหาเห็ดค่ะพี่น้อง สิไป เบิงฮอยเก่าที่เอาเมื่อวานเนาะค่ะ แล้วก็สิไป ดงค่ะไปเลาะเบิงเห็ด เห็ดปวก เห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำแกงค่ะพี่น้อง เฮาสิหมานบ่ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมนำกันเลยค่ะ ก่อนสิรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ โอ้ยเอาเถิงหากเด้อพี่น้อง อุ้ยขาด เสียดาย บ่ได้ดอก
ว่างยากพี่น้องคนกับตากับบ่เสมอกัน อุ้ย เครือใหม่ ก็อยากจะเอาหา สิเอาขานะ รู้อันนี้บ่ได้เสียดายเธอสิได้เก็บหมดปีหน้าบ่ฮู้สิได้เก็บอีกบ่ ถ้าบ่เที่ยวจนว่าก็บ่ได้ เขาหูกันหมด มาเด้อมาเก็บเห็ดปวกนำกัน อุ้ย งูกัด ค่าหาใหม่ เพื่อ
อันนี้เก็บบ่อนที่เอาเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง เก็บแล้วแล้วเนาะค่ะ เนื่องจากว่าใน มีเสียงเพลงเนาะค่ะ ก็เลยใส่เอฟเฟกต์เสียงเนาะค่ะ ที่แรกว่าสิปิดเสียงเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าลองใส่เอฟเฟกต์เบิ่งเนาะค่ะ ให้เพิ่นตรวจก่อนเนาะ นำเนาะค่ะ อันนี้ก็ขูดขาเลยค่ะพี่น้อง ขูดขา ขูดขาแล้วจั่งสิไปเลาะค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่ามื้อวานนี่ออกบ่ทันหมดเนาะค่ะ เราต้องไปเลาะอีก เราต้องไปเลาะอีกค่ะพี่น้อง ดีที่ยังได้เก็บ ขูดขาแล้วก็สิไปเลาะอีก ไปเลาะเห็ดดงค่ะ ไปเลาะเห็ดปวกจิกดง บ้านหนองบัวศรีปทุมพู้นค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เลาะเมื่อยคักเลาะหาเห็ดนี่พี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงตอนเช้าเนาะค่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยบ่ได้เว้าเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้อัดเสียงใส่เอาเนาะค่ะ เห็ดนี่งามคักพี่น้อง ปีหว่างหนึ่งน่ะ เก็บดอกน้อยกว่านี้ ดอกน้อยรุ่นแบบจั่งซี้นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ขายาวแรงแต่ว่ามัน เราเก็บฟ้าวเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสวนเพิ่นคนเที่ยวเนาะค่ะ เพิ่นเข้าไปปลูกของจั่งซี้ บางจุดมันก็ยังบ่ออกค่ะพี่น้อง เพิ่นก่นปลูกของบางจุดมันก็บ่ออก จุดหนึ่งที่เป็นจุ้มน่ะ มันขยับ อีกจุดหนึ่งนั่นบ่เห็น มื้ออื่นสิไปเบิ่งอีกอยู่ค่ะพี่น้อง สิไปเบิ่งอีกค่ะ จักมื้อสองมื้อ บัดห่ามันออกอีกเนาะค่ะ จั่งสิไปเลาะ ไปเบิ่งตอนเช้าแล้วก็สิไปเลาะเห็ดดงเนาะค่ะ เห็ดดงมันยังบ่ทันออก เพราะว่าออกพรรษาปีที่แล้วนี่ มันพู้น 21 22 21 22 พู้น ออกพรรษาปีที่แล้ว ปีนี้ออกพรรษาวันที่ 10 เนาะค่ะ มันก็เลย ปีที่แล้วไปเก็บเห็ดปวกจิกประมาณหลังใส่บาตรแล้ว มันก็พู้น 20 กว่าพู้น ปีนี้ออกพรรษาไวกว่าเป็น 10 มื้อเนาะค่ะ เราก็สิท่าไปเบิ่งเห็ดปวกจิกพู้นล่ะ ใกล้ๆ วันที่ 20 เที่ยวเอาเนาะค่ะพี่น้อง เที่ยวเอาค่ะ คันบ่เที่ยวก็บ่ได้เก็บเห็ด มื้อใดเราบ่เที่ยวมื้อนั้นเห็ดออก ที่เพิ่นเก็บเห็ดปวกจิกนั่นล่ะ เห็นงูล่ะบ่ไป มื้อหลังเพิ่นเก็บกันว่าซั้น เราก็เลยพลาดไปเลย แต่ว่าได้แกงเทื่อละ ที่ได้น่ะก็ คันบ่ไปซ้ำ อันนี้มื้อนี้คือซ้ำ คันมื้อบ่ซ้ำก็สิได้มื้อละโล มื้อละโล ก็ดีใจแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าเราขูดเราหยังแล้ว เรามาชั่งเราก็ได้โล ได้ 9 ขีดอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ เห็ดปวก ต่ออยู่ดงป่าเห็ดระโงก ป่าเห็ดปวกจิกเลยเด้อค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดละโงกพี่น้อง โซนนี่กำลังเข้าปีนี้ แต่ก่อนบ่กล้าเข้า เห็ดบานนี่ เอ้ย เห็ดบานพี่น้อง เห็ดบาน หนามบักเล็บแมว เอ้ย พี่น้องเว้าจนสิเซาแล้วบ่ได้อัด นี่ค่ะเห็ดของเฮาเนาะค่ะ ยามเห็ดหายาก แต่ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว เห็ดปวกงามๆ พี่น้อง เห็ดปวกงามๆ มีแต่ฮากไม้ แล้วก็เห็ดได้ส่ำนี้ดอกมันก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อย่างงามเลยเห็ด ปีที่แล้วดอกบ่ใหญ่ปานนี้ ปีนี้ใหญ่คักอีหลี หมานๆ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว เห็ดละโงกก็บ่ได้ถ่ายทั้งหมดดอกค่ะ เห็ดเผิ้งตอง เห็ดขาวก็บ่ได้ถ่ายค่ะ ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ก็ กะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สิมาเลาะเห็ดปวกจิกอีกค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พ้อคนดังพี่น้อง อีพ่อเฮือง แม่นบ่ อีพ่อเฮืองอันตาของหนิงปัทมาพี่น้อง ขากลับพี่น้อง ฟังเสียงหัวเราะแล้วเบิ่ง จำได้บ่ ดังในอีหยัง ในติ๊กต็อกมีบ่ ดังในติ๊กต็อกคลิปของหนิงปัทมาเนาะ อีพ่อเฮืองพี่น้อง <laughs> เบิ่งแล้วได้รถใหม่นี่ มันขี่เร็วบ่นี่ มันขี่เร็วบ่นี่
เร็วอยู่ครับ ขี่เร็วมันไปเร็วมันก็บ่เฮาแหละ
เขาถ่ายวิดีโอลงในเด้อ ลงยูทูบได้อยู่เนาะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอ้ อีพ่อเฮือง บ้านโพนง่อย
เออ โพนง่อย
ตาของหนิงปัทมากับพี่น้อง คนดัง คนดัง เฮามาพ้อคนดัง
จ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ไปสยามรอบนะ
มาเลย
บ่ อุ้ย ลมแฮงมื้อนี้มันลมอวยล่ะ สิเข้าไปเบิ่งแพตรงนำ ตรงอยู่นำหน้า
ได้บ่
มีแต่คนไปเอาแหม คนไปเอาเกือบซุมื้อ แต่ลมอวยมันน่าสิลง
แม่นอยู่ดอก
เขาไปเอาทุกมื้อ ก็หวังว่าสิได้กินแน่
แม่น
มีคนไปเอาทุกมื้อเนาะ
เนาะ
ไผหน้าทางนั้นนั่นนะ ที่ไปถ่ายคลิปปีวันหนึ่งน่ะบ่ คลิปต้นใส่หลุมนั่นแหม
เออ
ขี่รถเข้าไปซอยนั่นน่ะ จำได้อยู่ เบิ่งคลิปอยู่ โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วให้ลงอยู่เด้อพี่น้อง อวยไปนี่นะ ไปคือกันบ่า ไปนี่ละ ขอบคุณค่ะ เจอคนดังนะคะพี่น้อง พอนะ โอ้ย ตานักร้อง <laughs> ลงไปนี่นะ ไปกันเด้อ